ด้วยความตระหนัก และห่วงใยชีวิตเพื่อนมนุษย์ในนาทีวิกฤต องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา จึงมีความคิดริเริ่ม จัดซื้อรถพยาบาลฉุกเฉินพร้อมครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จำนวน ยี่สิบห้า คัน และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จำนวน สามสิบ คัน เพื่อให้การบริการฉุกเฉินรวดเร็วฉับไว ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้จัดซื้อรถกระบะพร้อมครุภัณฑ์ทางการแพทย์เพิ่มอีกจำนวน สิบแปด คัน จึงทำให้เกิดเป็นเครือข่าย มีรถให้บริการรวม เจ็ดสิบสาม คัน มีการริเริ่มพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานการกู้ชีพ โดยการฝึกอบรม เอฟ อาร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายนิพนธ์ บุญญามณี เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ได้บรรจุโครงการรถพยาบาลฉุกเฉิน เป็นนโยบายเร่งด่วนทำทันที ภายใต้แนวคิด หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กู้ชีพ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดซื้อรถเพิ่มจำนวน ยี่สิบ คัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน ยี่สิบห้า คัน และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สิบ คัน พร้อมด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย และได้พัฒนาศักยภาพของผู้ปฏิบัติงานเพิ่มขึ้น บัดนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการกู้ภัย เพื่อลดความสูญเสีย การบริการที่ทันกับการเรียกใช้ปฏิบัติการ ซึ่งเป็นขั้นตอนของการสร้างความสุขที่ยั่งยืน เพื่อชาวสงขลาและพื้นที่ใกล้เคียง ในปีเดียวกัน นายนิพนธ์ บุญญามณี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในบอร์ดของคณะกรรมการ การแพทย์ฉุกเฉิน และนี่คือที่มาของปฏิญญาการแพทย์ฉุกเฉิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ตั้งงบประมาณเตรียมจัดตั้งศูนย์ประสานงานการแพทย์ฉุกเฉิน โดยการสนับสนุนวิชาการจากสพช.และได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมการแพทย์ฉุกเฉิน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับชาติ ครั้งที่สอง ภายใต้แนวคิด พลังท้องถิ่นไทยสู่เส้นทางปฏิรูปการแพทย์ฉุกเฉินอย่างยั่งยืน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา รับโอนศูนย์รับแจ้งเหตุจังหวัดสงขลา ศูนย์เรียนทร จากโรงพยาบาลหาดใหญ่ มาบริหารจัดการและดำเนินการจัดตั้งศูนย์ ณ อาคารศรีเกียรติพัฒน์ สนับสนุนรถตู้พยาบาลฉุกเฉิน พร้อมแท็บเล็ตภายในรถ จำนวน สิบ คัน เครื่องตัดทาง สอง เครื่อง ครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์พร้อมอุปกรณ์ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ชุด โทรศัพท์เคลื่อนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เครื่อง พัฒนาระบบแพทย์และเครือข่าย สนับสนุน เอ็ม โอ ยู กับเครือข่ายความร่วมมือด้านวิชาการ ด้านทรัพยากร ผลักดันการขึ้นทะเบียน และยกระดับของหน่วยปฏิบัติการ โดยอบรมเชิงปฏิบัติการ เอฟ อาร์ อี เอ็ม ที บี และประชุมเครือข่ายการแพทย์ฉุกเฉินทุกเดือน พัฒนาเทคโนโลยี ระบบ โอ ไอ เอส ซี ซี ที วี และระบบ Wi-Fi ระดับตำบลใน สี่ อำเภอ เพื่อเพิ่มช่องทางการรับแจ้งเหตุ หนึ่งหกหกเก้า จำนวน สิบสอง หมายเลข ห้าสิบ คู่สาย เพิ่มช่องทางสั่งการ ไลน์ โอ ไอ เอส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พัฒนาระบบการแพทย์และเครือข่าย ผสมผสานเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง อบรมหลักสูตรการใช้วิทยุแบบสังเคราะห์ความถี่ ประเภท สอง พัฒนาศักยภาพบุคลากรการแพทย์ฉุกเฉิน ในการสื่อสารและส่งต่อข้อมูลด้วยระบบ Operation Information System สามจุดศูนย์ โอ ไอ เอส หลักสูตรการกู้ชีพและช่วยชีวิตทางน้ำ หลักสูตรการดูแลผู้ป่วยจิตเวชฉุกเฉินที่มีพฤติกรรมรุนแรง หลักสูตร อี เอ็ม อาร์ สี่สิบ ชั่วโมง หลักสูตร อี เอ็ม ที ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ชั่วโมง และจะจัดการโครงการคนดี อี เอ็ม เอส สงขลาเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน มีการติดตั้งและใช้ระบบวิดีโอในศูนย์ผ่านบริการถ่ายทอดสื่อสารสำหรับคนหูหนวก สนับสนุนทรัพยากร เครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัติ จำนวน แปดสิบ เครื่อง ในอนาคตจะดำเนินการบูรณาการงานป้องกันสาธารณภัย และสายด่วนฉุกเฉิน เป็นหมายเลขเดียวกันทั้งจังหวัดสงขลา การวางแนวทางเฝ้าระวังกลุ่มผู้ป่วยสโตรกและสเตมมี่ร่วมกับเครือข่าย อาร์ ที ไอ Control Room วิเคราะห์จากคลิปวิดีโอและ ซี ซี ที วี ร่วมกันจัดทำแนวทางการลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ร่วมกับภาคีเครือข่าย ถนนสีขาว จากการปฏิบัติงานเข้มแข็งและจริงจัง ภายใต้การบริหารงานของนายนิพนธ์ บุญญามณี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจึงได้รับรางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี จากรางวัลอันทรงเกียรติ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจะเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานการแพทย์ฉุกเฉินไปยังผู้ป่วยฉุกเฉินให้ได้รับบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึงและฉับไวภายในเงื่อนเวลาที่กำหนด
อบจ.สงขลาได้ดำเนินการนำเอาระบบเทคโนโลยีมาใช้ในระบบการแพทย์ฉุกเฉินมากขึ้น ในรถเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์พร้อมในการปฏิบัติหน้าที่นำเอาระบบ โอ ไอ เอส ระบบติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วมากขึ้น ในขณะนี้อบจ.สงขลาเอาเทคโนโลยี ซี ซี ที วี เข้ามาบูรณาการกับการแพทย์ฉุกเฉิน เราสามารถจะใช้ ซี ซี ที วี นี้ดูปริมาณรถในแยกต่างๆได้ประสานงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอา หนึ่งเก้าหนึ่ง มาไว้ที่นี่ด้วย มาดูเรื่องการแพทย์ฉุกเฉินจะติดต่อกับจราจรในแต่ละแยกต่างๆ การที่ได้อำนวยความสะดวกให้รถของรับผู้ป่วยฉุกเฉินไปถึงโรงพยาบาลได้เร็วเท่าไหร่เท่ากับเราดูแลชีวิตมนุษย์ได้มากขึ้นเท่านั้น เราสามารถช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ได้มากขึ้น ลดการสูญเสียได้เนี่ยนี่คือถือว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความพึงพอใจความสำเร็จของระบบการแพทย์ฉุกเฉินของจังหวัดสงขลา
และนี่คือผลสัมฤทธิ์การสร้างความสุขให้พี่น้องประชาชนชาวสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงอย่างยั่งยืน